ลูกเต้าหลานเด่นให้มาอาบจ้าเอา
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอนพบพ่อกับซ่องน้องแคทคือเก่าพี่น้อง
ได้กินได้อยู่ได้เนาะ ห่อเก่าห่อน้ำ
ตอนนี้ก็กำลังสิ หว่านห่อเขาหรือว่าย้ายห่อเขาต้นเพนเนาะห่อเขาสาก
ยังเนาะ อย่าเผา หนึ่งสองสาม เอา น่าโอ้ยใส่โยวันนี้เนาะ
โอนหวานลง
มาหับจำเอาเด้อเสียงกองดังในบัดนี้เนาะ เอาเล็กน้อยใหญ่เอาไปโชคไปมาได้เงิน 1,000 บาทเมื่อนี่ใส่ในห่อเข่านะเนาะ ห่อละ100 บาทไปเอาโลด อ้าว
ลั่นโค้งลั่นกองเนาะพี่น้องเนาะเป่าเตือนให้เพิ่นมาหับเอา
ตีโลดมาเป็นอย่างนอกเป่าเตือน เพิ่นมาเป่าเตือนเทวดาเนาะเพิ่นก็ได้ไปบอกสั่ง ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วให้มาในนอกหับจ้าเป่าตามฮีตของประเพณีเพิ่นว่าคันบ่เชื่อบ่ให้ลบหลู่พี่น้องเนาะคันเฮาเชื่อก็คือว่า แม่นได้เนาะ เอาห่อเข้าไปเอาแล้วบ่ให้ทิ่มในวัดเด้อลูกหลานเฮา ให้เก็บไว้ข้างในใส่ถุงยางเนาะ บ่แม่นว่าสิเอา แล้วเพิ่นว่ายาอยู่ใน ทิ่มสะทรายบ่ได้เอาพากันยากโลด
ผู้เฒ่าแม่ไป เฒ่าแม่ไปยาย
ปอยเอ้ยเก็บบ้านในพาเข้าตรงมีปัจจัยมาโฮมกันเด้อให้ครูบาเฮาตัวใดมีปัจจัยเนาะ เก็บมา
เดินวัดก็เปื้อนเปื้อนพี่น้องเอ้ย ผู้เฒ่าแม่ไปขาดแม่ใหญ่กับพ่อใหญ่
เอาจงเมื่อใส่เหล้าเข้าใส่หน้าตาแห้งตาขวัญเนี่ยเด้อ ให้มันได้ปากโลกปากนาเนาะผีตาแห้งเพิ่นกระทากินคือกัน <laughs> อย่ายายเบิดได้ ยายเบิดก็ญาติเอาก็ได้ ใส่เหล้าเข้า ใส่กี่ฟืนกี่ไฟเพิ่นว่า หลายบอนใส่พี่น้อง เอาอันนี้ก็ถือว่าตามผิดของประเพณีเฮากับพี่น้องเฮาก็เคยถือมาแต่พอแต่
ตอนนี้ก็กำลังย่อผ้าขาวออกมาเนาะพี่น้องเนาะ โดย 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 โดยลูกหลา โดย โดย
อยากกินกุ้งมาแม่ลุยก่อนนะแม่จะแก้หายมา อย่าเบิ่งไม่อยากอย่าอยากกุ้งพุ่น เอาแล้วลูกเอาแล้วหมดแล้ว เอาบ่เอาบ่เอาบ่ เอาบ่บอกว่าที่
กำลังวุ่นวายพี่น้อง แบ่งผ้าขาวกัน
เบิ้ลนะถึงเมื่อปะ เฮ้ย ลูกข่อยบ่เห็น โอ้ยยังบ่มา
อย่าเดียวไม่ใช่มกปลาแดกนะ อย่าเดียวไม่ใช่มกปลาแดกนะ
เบิ้ลเอ้ย เบิ้ล มาแม่ลูก เบิ้ล บักเบิ้ลเป็นบ้าไปหาไก่ทิน บักเบิ้ลเป็นบ้าหาภาษาไก่ทิน มากินข้าว เฮ้ยเฮ้ยตวนแบ่งปลาหมึกกูกินเลย
น้ำจิ้มพร้อมเลยเฮ้ยเอานี่ออกไปใส่ถ้วยเดียวกัน
เอาน้ำจิ้มหวดแล้วบอก ปลาหมึก
เอาแบ่งเอาไว้ ขอแจวลูกขอยัง ขอแจวลูกขอปลาหมึก
เฮ้ยเอาเฮ้ยเอาแจ่วมาดูเฮ้ยแจ่วปลาหมึกนะเฮ้ย เอานี่เอา
โอ้ย กินมะขามแบบบ่ได้ปอกลูกข่อย
เอาแจ่วมันมาเนี่ย
มันบ่ค่าคอมติเป็นยุ แจวใช้
แจ่วมาใส่นี่
หวดหรือว่า
มันสิกินพอปานใดเด้เฮ้ยเอ้ย
อยู่กินน้ำมันซื่อๆบ่ฮะ
ไป สาวเงินบอกกินได้กุ้งมาวัด
คายออกมาลูก
อีทินกับบักเบิ้ลยังทันไหลขึ้นมายังไปหาหลอกอยู่
เบิดแหละ
เอาอีกไก่กินอะไรวะ
อ๋อนี่นั่ง
กินหมาก
เมลอนนั่นน่ะ เบิ่งแม่จับ
ยังหอหาหอกกระจากยังบ่มาอยู่เดี๋ยวนี้
เฮ้ยเฮ้ยเอามาให้ใหม่ในญาติแล้วนี่
เอายังลูกเอายัง มากันยังก็ โอ้ย เมลอนนี่
เออ
มา เฮ้ยเฮาก็ได้กินนะกินหน่อยนะมื้อนี้
ก่อนบ่
เออ นั่งดีหนูเอ้ย กินข้าวนี่เว้ยเฮ้ย อีเบิ้ลก็ยังบ่มาอยู่ เฮ้ยเฮ้ย คนเดียวก็กินพาหนึ่ง
กินข้าวสามัคคีพี่น้อง แม่นดิบบ่ปะเอ้ย
นี่เป็นสมปลา
อืม
ทำบ่ได้ปอกเลยบ่ลูก ได้นะมั้ง ปอกให้มะ
เอามาก่อนนะ
ตัวใหม่โอ้ยลูกเขานี่เนาะ มาแม่ตัวใหม่เหรอ
บอกให้เมื่อกี้ข่าวเนี่ย
อ้าว
เอาบ่ทัน ไปมาดีล้างหมูเนี่ย ไปมาดีล้างหมูได้บอกเคยหัวกระตาพูดนั่งทั้งน้ำไผ่บอกเอากะเข้ามานี่จ้ะ
นี่ที่เขานี่เขาวังนอกนี่ฮะ
น่ะน้องเอาหะ
มันบ่มีแจวมันบ่มีแจว มันบ่มีแจว มันเผ็ด <laughs> มันยังไปเลยนะ
อีหยังอะน่ะ อะไรผุดไป
หมากอันนี้บินเฮ้ย เฮาละเห็นแม่ใหญ่หอมกินข้าวปุ้น
แม่นบ่ข้าวปุ้นเฮ้ย
มีบ่